สนับสนุนโดย
มิยาบิไคเต็น ปิ้งย่างบุฟเฟ่สายพานสไตล์ญี่ปุ่น
สุนทรภู่อยู่วังหลังคนบางกอกน้อยฝั่งธนบุรีชาวสยามเชื่อพรามผู้ดีเกิดยี่สิบหกเดือนมิถุนา เรียนอักขระวัดชีปะขาวรู้เท่าทันโลกแนวก้าวหน้ามหากวีกระดุมพีปรีชาตานฝรั่งลาเมืองขึ้นสำคัญ ระแวงละเวงวิกตอเรียเสียอุสเรนเป็นศึกกำปั่นสร้างอภัยมณีเป่าปีอัศจรรย์ทะเลอันดามันสันติภาพพอเพียง สุนทรภู่เกิดอยู่วังหลัง เออ เออ สุนทรภู่เกิดอยู่วังหลังคนบางกอกน้อยขึ้นชื่อลือเสียงรู้เท่าทันโลกโศกสุขสำเนียงจำเริญจำเรียงโลกจินตนาการ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันสุนทรภู่นะครับ
หนึ่ง อ่า
กับทีมงาน ideatv แปด กับข้อนำเสนอสิ่งที่เป็น อย่างน้อยก็เป็นการแสดงมุทิตาจิต ในฐานะที่เราคนไทยเนี่ยครับได้เก็บรับสิ่งดีๆ ได้ศึกษา ในแนวของกวีที่ต้องถือว่าเป็นกวีเอกของโลก และเป็นความภาคภูมิใจรวมกันไม่ว่าท่านจะไม่มีชีวิตอยู่ในในโลกนี้แล้ว แต่ความเป็นอัจฉริยะ ของความเป็นกวีเอกของโลกสุนทรภู่ เราน่าที่จะระลึกถึงท่านในวันของท่านนะครับ จงรักนวล สงวนนามห้ามใจวาย อย่าลงไล่จำคำที่รำซ่อน
ค่ะ
คิดถึงหน้าบิดาและมารดอน อย่ารีบร้อนเร็วหนักมักไม่ดี เมื่อสุกงอม ห้อมว่านจึงควรล้น อยู่กับตนอย่าให้พรากไปจากถี อย่าชิงสุกก่อนห้าม ไม่งามดี เมื่อบุญมีคงจะมาอย่างปรารม อย่าคิดเลยขูเชยคงห้าได้ อุตสาหทำลำไผ่ เก็บประสม อย่าเกียจครานงานสตรีจงนิยม จะอุดมสิ้นสับไม่อับจน
ถ้าแม่นทำสิ่งใดให้ตลอด อย่าทิ้งทอดเที่ยวไปไม่ได้พ้น ขะแม่นขมักรักงานการของตน อย่าสุกซนขอบเพื่อนพลายพลายเชียนแช่ เมื่อเหนื่อยอ่อนนอนหลับอยู่กับบ้าน อย่าเที่ยวพลานพูดพล่อประจอประแจ อะไรเช้ากล่าวเกลียวอย่าเลี้ยวแล ฟังให้แน่เนื้อความค่อยท่ามกัน ระวังดูเรือนยาวแลข้าวของ จะบกพร่องอะไรที่ในนั้น เห็นไม่มีแล้วอย่าอ้างว่าช่างมัน จงพ่อนพันเก็บเล่มให้เต็มลง มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ เมื่อมีน้อยชายน้อยคอยบรรจง อย่าใจลงให้มากจะยากนานค่ะ
ไม่ควรสื่อก็อย่าไปพิไรสื่อ ให้เป็นมือเป็นคราวทางข่าวว่าน ด้วยชนกชนนีนั้นมีคุณ ได้การุณเลี้ยงรักษามาจนใหญ่ อุ้มอุทรปอนข้าวเป็นเท่าไร ไม่จะได้พึงพาธิดาดวง ถ้าเราดีมีจิตคิดอุปถัมภ์ กุศลลำเลิศเท้าผู้เข้าล่วง จะปรากฏหยดหญิงสิ่งถังปวง กว่าจะหลวงหลูทึ่งสึงปิมาน เทพไทยในห้องสิบหกชั้น จะชวนกันสั้นเซินเจริญซ่าน ว่าสตรีนี้มียอดอยู่ภาพาน ได้เลี้ยงฐาน ชน
ชนก
ชนก
ชนนะนี่
ชนนานี
ค่ะ อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งในสุภาษิตสอนยิ่งของสุนทรภู่ค่ะพี่หน่อย
ครับ ครับอืมนั่นคือสิ่งที่ ทีมงาน ideatv แปดนำเสนอนะครับอย่างน้อยก็เป็นการ สำนึกในบุญคุณของท่านสุนทรภู่ครับกวีเอกของโลกนะครับยูเนสโกได้ขึ้นบันทึกประวัติไว้แล้วนะครับ
ค่ะ อ่ะ
พอเราเองพี่เองก็ตีก้อนชายก้อนสุนทรชายนะสุนทรภู่บางเขียนก้อนอืมทิพย์เจ้า
เฮ้ยจีบเจ้า จีบยิงจีบยิงอืม
อืมทิพย์นี้ กุหลาบแดงแฝงรักสลักจิต
อายะ
มอบแด่มิตรคนดีวันปีใหม่ ถึงอยู่ห่างต่างแดนนั้นแสนไกล ก็จะส่งใจมาให้เสมอมา
แล้วปีแล้วทำไมปีไม่ใจกลับมาเลย
อืม ก็แก้ไปแล้วเลย <laughs> สุดตนสุดสุดตนผูนี่หลกที่สุดตนผูเอ้ยว่ากันไปนะครับ
<laughs> เออ ตุนตอนปูนี่นะ เอ อ ค่ะ
อืม
อ่ะทีนี้ไปกันก็เรื่องของแรงตายใบใจของเรามั้ง
แรงตายบาดใจครับ <coughs> วันนี้จะมีคำว่า อุ้ยพาง
อุ้ยพังแปลว่า
อุ้ยพางแปลว่าไอ้ตัวตอนั้นตัวตอนั้น
ตอนะ
ตอตีใจนั้น
อ่าต่อใจนะต่อใจนะ
อ่าตอตีใจอ่า อ่า
ต่อใจ
คำว่าอุ้ยพางนี่นะเป็นภาษาฮกเกี้ยนแล้วก็
แยกได้ไหมแยกคำได้ไหม
ไม่รู้คำว่าอุยนี่มันเป็นภาษาฮกเกี้ยนอุยพางเนี่ยไม่รู้เป็นอาการที่มันเป็นซับที่เกิดขึ้นมาจากอาการมาปวดปวดโตแบบเจ็บเจ็บแล้วปวดเปรี้ยก็อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยพางครับ
ไอ้นี่มีกลอเลย
อุ้ยถึงอุ้ยพาง
ไอ้นี่มีกลอเองเลย
อืม วิเคราะห์เองไม่ใช่ไม่อยาก
<laughs> ก็รถก็รถจะเลยแต่ก็รถ
ไม่รู้ตัวรถด้วยไหมนะครับ
เออ
อุ้ยพางไปว่าตัวต่อนะครับตัวต่อที่ใช้ภาษาฮกเกี้ยนนะครับวันนี้แปะหมองไม่มาแปะหมองไปจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตัวต่อตัวต่อค่ะ โอ้ยใจสิเป้มองงอนตัวจังวังนี่
โอ้ แก เขาเรียกมาดังปลายแก
<laughs>
<laughs> คือแปะหมองนี่ก็อยู่เจ็ดสิบเรือแล้วว่างนี้
เออเออ
ระดับเชิญเป็นวิทยากร
นั่นเลย
วันก่อนวันก่อนเขาเชิญไปวิทยากรถึงเชียงใหม่โน่เดี๋ยวตึงเดี๋ยวตึงอะไรก็พอเลี้ยงพอเลี้ยงกัน
ว่าอ่อนตัว อืม นั่นเนี่ย อ่าอ่า
เอารถยี่ห้อรถยี่ห้ออะไรที่ว่า
ไอ้ได้อะไรติแกวะ
คันหนึ่งสิบกว่าล้านมารับแกถึงสนามบินเลย แล้วเรียกเรียกแกเอ่อท่านท่านท่านกับโอ้แกขึ้นแกตายเจ้าเจ้าของไอ้ส่วนสัตว์ของเชียงใหม่โอ้นะครับ
เออเออเออ <laughs> หนังเก็ตวานไม่ได้หรอ <laughs> หนังไม่ไกลเต็มวาน
เอา
เนื่องจากว่ารถเพลง
นะวันนี้เอ่อแรกตายใบใจกับมาอุ้ยพาง
ค่ะ อืม
นะครับปันปื้อๆกระยายอุ้ยพางครบนะครับโทกับอุ้ยพาง
จอยเลย
โทกับอุ้ยพางหัวเชื่อแหละเตเนอแหละ
ต่อวดเรื่องเหรอ
ต่อหัวเชื่อใช่ตายนั้น
อืม
จริงเหรอ
มันจริงเหรอ
อ๋อแล้วเฉยแล้ว เคยตกใจหรือไม่
<laughs> ใช่แต่ยูเป็นคนไม่เพพึ่งไม่เพโตไม่เพมินโตอะไรแบบนี้ไม่เพใจก็ไม่ปลื้อ
ต่อ โอ้ มินโตนะอ่านี่ตามินโตแล้วนี่ตามินโตนี่คนในภูเก็ตเขาเรียกอะไรมินโต
ไม่รู้ว่า
โตใหญ่มันไหมโตใหญ่มันนะ
โตใหญ่มันไหนได้เอาโตใหญ่มันมันเหมือนไอ้นั่นนมแมงปอง
โอ้แล้วไม่ใช่แล้วตัวเออแล้วมินโตนี่คืออะไรมินโต
มินโตคือเหมือนพึ่งมินนั้นพึ่งมิ้นพึ่งมิ้นตัวเล็กๆกัน
เออเออเออ
เออพึ่งว่ะพึ่งปีมิน
เออต้องปรึกษาโกมิน โกมิน
<laughs> พึ่งมิ้นนั่นเออ
<laughs> ที่เราสงสัยว่าโกมิน
อะไรก็เรียกมินโต
เราสงสัยว่าโกมินนี่แกชื่อมินเพราะแกตกมินใช่ไหมที่เขามินโตใช่ไหมอ่ะ
มินโตหรือว่าไม่ถ้าไม่มินโตก็ขี้มิน
เออหรือว่าชอบกินกีมิน
หรือว่าหรือว่าออกมาเหมือนขี้มิน
สงสัยตานะเดี๋ยวก็ตามแกแหละว่างๆอ้าววันนี้มัน
เออ ค่ะ
สำหรับช่วงตั้งแต่ใบใจก็
ค่ะ
จบแค่นี้นะแต่เดี๋ยวจะมีคุยกับผู้นำ
อ่าแต่เดี๋ยวพอปีน้อยกับผู้นำ
ผู้นำวันนี้จะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบานสามกอง
ค่ะ
ถึงตอนนี้เขากำลังเตรียมความพร้อมในการที่จะขับเคลื่อนไปสู่
อืม
การรับประชาคมอาเซียน
ค่ะเพราะว่านักเรียนนักศึกษาเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศชาติค่ะสำหรับวันนี้ยุยลาไปก่อนแต่เดี๋ยวพบกับพี่หน่วยและกับผู้นำค่ะ
โตกับ ครับ